สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเจ๊ดารุ่งเจริญทรัพย์เจ้าเก่านนทบุรีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพา แม่พันหลักเกรด วี ไอ พี นะคะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ตัวเมียชุดนี้นะคะจะเป็นชุดคอกเดียวกับคุณชายที่เจ็ดนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ อยากชมสไตล์เชิงชนของคู่เกิดนะคะ ขอชมได้ที่เจ๊ดานะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแม่กำไรเบอร์หนึ่งนะคะ ชื่อคุณหญิงจิ๋มนะคะ ตัวนี้น้ำหนักสองโลสองนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ อยากรับไปเป็นแม่พันธุ์หลักนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจ๊ดาได้นะคะ วันนี้นะคะนำมาแบ่งให้กับพี่น้องนะคะ ในราคาแม่ละ สามพันห้าร้อย บาท ค่าจัดส่งภาคเหนืออีสานกลาง ห้าร้อย ภาคใต้ หนึ่งพัน บาท สนใจนะคะ อยากรับไปทำสายพัฒนาต่อยอดนะคะ ติดต่อสอบถามเจ๊ดาได้โดยตรงนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์หก หกสามเก้าเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างพ่อสายของพี่ชไหนดอนเมืองบวกกับแม่สายของพี่เอี่ยวสามเอี่ยวประจวบนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากรับไปทำสายพัฒนาต่อยอดพันธุกรรมนะคะ สวยจัดประหลัดบอกนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจ๊ดาได้โดยตรงนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์หก หกสามเก้าเจ็ด ค่ะพี่น้อง คุณหญิงจิ๋มนะคะ ตัวนี้แม่กำไรเบอร์ที่หนึ่งค่ะ